สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมาช่าเจอน้องน่ารักอยู่ริมถนนลองให้เล่นกีต้าร์เผื่อใครสนใจชวนไปทำงานมาช่า วัฒนพานิชถูกชะตาไปไหว้แล้วเจอน้องผู้หญิงน่ารักเลยโพสต์เผื่อใครอยากชวนน้องไปทำงานโดยมาช่าเผยภาพกับน้องผู้หญิงกำลังเล่นดนตรีอยู่ริมถนนพร้อมเผยว่าไปไหว้พระพรหมขากลับเดินมาเจอน้องผู้หญิงน่ารักเชียวยืนถือกีตาร์อยู่เลยบอกว่าเล่นให้ฟังสักหน่อยสิน้องเล่นให้ฟังแต่บอกสายขาดไปสายนึงนะคะพี่บอกไม่เป็นไรค่ะอยากฟังลงเผื่อมีคนชวนน้องไปทำงานน่ารักมากมายโดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักทั้งคู่อาทิน่ารักทั้งคู่เลยค่ะทั้งน้องและพี่ชาทรงผมกับแว่นคิวมากอยากบังเอิญเจอพี่แบบนี้บ้างจังคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้องสวยและกล้าแสดงออกน่าชื่นชมค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักทั้งคู่เลยนะคะเนี่ยผู้ชมกับผู้ที่กำลังแสดงน่ารักจริงๆค่ะสุดยอดไปเลยเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ